สวัสดีครับเฮียปูนะครับจาก เอสพี ซาวด์ สุรินทร์นะครับวันนี้เนี่ยผมมี Active Sub ดีๆมาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับแล้วก็ รวมถึงการนำไปใช้นะครับว่ามันจะใช้ในรูปแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับพูดถึงเรื่องแนวทางการเพิ่มเสียงเบสในรถยนต์ทุกวันนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย ทำไม bass box หรือ Active Sub เนี่ยได้รับความนิยม มากขึ้นในปัจจุบัน เมื่อก่อนนี่เราจะตีตู้เนาะเราจะเพิ่มเบสในรถยนต์เนี่ยเราต้องตีตู้ sub นะครับแต่ เวลานี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ย Active Sub หรือ Bass Box ต่างๆเนี่ยกลับกลายเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบันนะครับเหตุผลง่ายๆเลยนะครับก็คือ เราไม่อยากเสียเวลาในการทำตู้ แล้วเราต้องการความสะดวกสบาย ต้องการอะไรที่มันสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ งบประมาณที่ไม่สูงมากแต่ได้เสียงเบสที่ดี ดังนั้นเนี่ย ผมจึงมีสินค้าที่ เด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับมาแนะนำให้ทุกท่านทราบนะครับก็คือตัวนี้ครับ Harmotech HTB 10 SQ นะครับเป็น Active Sub ขนาด 10 นิ้วที่มาในตู้ นะครับเป็นตู้สำเร็จที่ดีไซน์แล้วก็ออกแบบจากโรงงานโดยเฉพาะเลยนะครับ มาพร้อมกับกำลังขับในตัวระดับ 500 วัตต์นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เจ้า Harmotech ตัวนี้เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรูปทรงกันก่อนนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หน้าตาออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมประมาณคางหมูนะฮะ ลักษณะก็ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็ ด้านบนนะฮะประมาณ2คืบประมาณ2คืบ6นะครับ ความสูง ก็ ไม่ถึง2คืบด้วยนะครับฐานล่าง ปึ๊บ2คืบหน่อยๆถือว่าไม่ได้ใหญ่เลยนะครับส่วนเรื่องความหนาก็ประมาณนี้ ไม่ถึงคืบนะครับถือว่าเป็นขนาดที่ ค่อนข้างจะเล็กถ้าเทียบกับ สินค้าในกลุ่มนี้นะครับแบรนด์อื่นๆเนี่ย ผมว่าตรงนี้เล็กสุดละเท่าที่ดูนะครับเล็กสุดละในไซส์ที่เป็น10นิ้วนะ ส่วน ดอก sub เป็น10นิ้วนะครับก็กลวยเป็นไฟเบอร์กลาสผสมกับ กระดาษอัดขึ้นรูปแข็งแกร่งนะครับขอบเป็น รอนโดนัทเลยนะครับ surround เป็นโดนัทก็จับดูก็ไม่ได้นุ่ม แล้วก็ไม่ได้แข็งมากกำลังดีนะครับ แล้วก็10นิ้วอิมพีแดนซ์มันอยู่ที่ 0.3 Ohms จากสเปคนะครับ โอห์มต่ำมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมมันถึงต้องต่ำมาดูตรงนี้นะครับมาดูด้านนี้มีซ็อกเก็ตแบบนี้มันจะเป็นซ็อกเก็ตมาให้นะครับสำหรับต่อขั้วไฟ นะครับ มีไฟมี ground มีรีโมทมาให้เราต่อสายไฟเข้าตรงนี้นะครับแล้วเราก็ มาเสียบเข้าที่นี่เลย ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อที่แบบ ดูดี ดูดีดูมีราคาดูแพงด้วย ไม่ใช่แบบมาเสียบแล้วขันน็อตไม่ใช่นะแบบนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็สัญญาณ Input นะครับ ปลั๊กเนี่ยมันใช้ได้ทั้งสองแบบนะ จะใช้เป็น RCA วิ่งเข้าเป็น low level ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็น สายลำโพงเป็น high level input ก็ได้ก็คือเราตัดออกเลยนะครับ เอาสายลำโพงเข้ามาต่อที่นี่ แล้วก็ปลั๊กนี้ก็เสียบเข้าตรงนี้จบนะครับ นี่คือสัญญาณ input มัน ฟังก์ชันอย่างอื่นก็จะมีให้ครบนะครับ ก็คือมี gain แล้วก็มี crossover นะครับ แล้วก็จะมี boost bass มาให้นะครับ สวิตช์ต่างๆ ก็จะเลือกว่าเรา input แบบไหน จะเป็น high หรือเป็น low นะครับ แล้วก็ turn on ด้วยรูปแบบไหน ก็จะมีให้เลือกนะครับ turn on เป็นแบบไฟก็ได้ หรือจะเป็นแบบ Signal จากสายลำโพงก็ได้ แล้วก็เราสวิตช์โยกเอาเลยนะครับ มีเฟสด้วย 080 กับ 180 นะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันตรงนี้ แบบ มีมาให้ใช้ ครบแหละนะครับ ทีนี้กำลังขับที่มีมา ในตัวนะครับ ให้มาที่ 500 วัตต์ ทำงานที่ 0.3 โอห์มเหมือนกับลำโพง นั่นหมายความว่าวิศวกรในออกแบบเนี่ยคิดมาแล้วแหละนะครับว่า ทำไมต้องใช้โอห์มต่ำ ทำไมต้องใช้ดอกให้มันโอห์มต่ำเพราะว่าโอห์มมันต่ำทำให้แอมป์มันได้กำลังที่เพิ่มขึ้น นะครับ เป็น Active Sub ที่มีกำลังวัตต์ ที่ 500 วัตต์ 0.3 โอห์ม อันนี้คือความชาญฉลาดของคนออกแบบนะครับ ดังนั้นนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ กำลังวัตต์ระดับนี้เนี่ยกับหน้าตาของดอก sub ประมาณนี้ ยังไงเบสลงลึกแน่นอน ลงต่ำได้แน่นอนนะครับ ไม่ได้เป็นเบสที่มีแข็งกระด้างหรือว่าเป็นหัวเบสอย่างเดียวเพราะดูของเขาก็รู้แล้วฮะ ลอนเขาใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อการขยับตัวที่ลงได้ลึกนะครับ ลงได้ต่ำดังนั้นเนี่ย ฟันธงได้เลยว่า ตู้ sub ของ Harmotech ตัวนี้เนี่ย เบสลึกแน่นอน ครับแล้วทีนี้เนี่ยแนวทางในการนำไปใช้นะครับ มันเหมาะกับใคร เหมาะกับรถอะไรนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Active Sub ก็คือแน่นอนฮะหน้าที่มันก็คือสร้างเสียงเบสในรถยนต์นะครับ ถามว่ามันเหมาะกับใคร มันก็เหมาะกับทุกท่านที่ ต้องการเสียงเบสเพิ่มขึ้น นะครับ ในรูปแบบที่ไม่ต้องไปต้องตีตู้ในกับรถนะครับ แล้วก็สะดวกสบายในการติดตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องเสียงเดิมนะครับ step แรกเลยเครื่องเสียงเดิมลำโพงเดิมมาจากโรงงานเลย ไม่มี sub นะส่วนใหญ่รถน้อยรุ่นที่จะมี sub มาให้ แล้ว รู้สึกว่าเบสมันยังไม่พอ นะครับเบสมันยังไม่พอแต่เสียงกลางแล้วโอเคแหละฉันชอบแล้วแหละฟังได้แต่ ฉันอยากได้ sub เพิ่มขึ้นสักหน่อยหนึ่งแต่ไม่อยากได้แบบอารมณ์แบบ เหมือน เหมือน bass box อะไม่อยากได้อยากได้แบบตึ๊บกว่านั้นหน่อยเบสมีเนื้อที่ดีกว่านั้นหน่อยเบสลึกหน่อยเบสลูกใหญ่กว่าหน่อย ตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับหรือ จะเป็นระบบที่เปลี่ยนลำโพงหน้าลำโพงหลังใส่แอมไม่ว่าจะเป็น DSP amp ก็ตามหรือจะเป็นแอมธรรมดาก็ตามแล้วตัวนี้เติมเข้าไปในระบบก็จะทำให้ระบบนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับก็คือ มีเสียงที่ครบมากขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งถ้าไปเจอเสียงกลางแหลมดีๆนะครับกำลังขับดีๆอิ่มๆหน่อยนะเอาตัวนี้ไปเติมนะ คุณจะได้ซับที่ ดีเลยนะครับสำหรับรถที่ ติดตั้งเจ้าตัวนี้ได้ก็คือรถอะไร ด้วยลักษณะ ของตัวตู้เนี่ยจริงๆมันก็เหมาะกับรถแทบจะทุกประเภทแหละครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับ MPV SUV ทุกอย่างที่มีทุกรุ่นที่มีพื้นที่ที่จะวางได้นะครับ และกระทั่ง4ประตูบางรุ่นนะครับวางหลังเบาะก็ได้เพราะว่าไซส์เขาไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้หนามากนะครับแต่ว่าก็ต้องดูนะฮะ ว่ารุ่นไหนได้รุ่นไหนไม่ได้ต้องเอาอาจจะต้องมาลองเทียบดูก่อนนะครับแต่ที่ผมเคยติดไปเนี่ยรีโวติดได้นะครับรีโวติดได้แล้วก็ ไททันก็ติดได้นะครับ All New D-Max ก็น่าจะได้ Ford ก็น่าจะได้หรือต้องแต่ก็ต้อง เอามาลองเทียบดูก่อนนะครับ ส่วนเสียงเนี่ยจะไปได้ถึงขนาดไหนจริงๆด้วย สเปคของนะครับด้วยรูปหน้าตาแบบนี้เนี่ยผมว่าจริงๆตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ถึง ทำระดับแข่งขันได้เลยผมมั่นใจนะครับเพราะว่า ด้วยการดีไซน์ ด้วยรูปทรงลักษณะแล้วเนี่ยเบสสามารถทำเบสที่ดีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดหรือว่าจะไปเติมให้ในระบบที่เราติดตั้งเข้าไปให้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นในเรื่องของเสียงเบส ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ส่วนในเรื่องของราคา ถ้าสนใจนะครับติดต่อที่หน้าร้านเราได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับแนะนำไว้ด้วยนะครับ Active Sub จาก Harmotech HTB 10 SQ ตัวนี้นะครับ ดีแน่นอนเชื่อผมติดต่อเราได้นะครับ เอสพี ซาวด์ สุรินทร์นะครับ